ฉีดน้อยแต่เห็นผลมากอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นแบบเป็นสันเป็นคม
ใช่เหมือนเป็นแบบคาร์เดเชียนยังไงไม่รู้เลยอ่ะ
จริงแม่คี
ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ ไม่รู้คุณหมอทำยังไงคือแบบเทคนิคแบบไม่รู้ทำยังไง ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอออกมาก็คือแบบเป็นอย่างที่เราอยากได้ค่ะ คือช็อกตอนนี้กำลังช็อกอยู่
เอา
ว้าว มันเหมือนกับไม่แตกต่างเยอะ
ความรู้สึกแบบ
แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่แบบเรารู้สึกว่าหน้าหน้าเด็กลงแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
จริงแล้วถ้าเป็น jawline แต่ว่าคนไข้มีเนื้อมีชั้นผิวหน่อยเราอาจจะใช้ฟิลเลอร์ที่แข็งสุดก็ได้นะคะ แต่ว่าเคสของคนคนนี้ก็คือเขาผิวบาง ถ้าเกิดเราใช้ฟิลเลอร์ที่มันแข็งจนเกินไปมันก็อาจจะเห็นเป็น
อืม
lump เป็นแบบก้อนที่ไม่สวยงามแล้วฟิลเลอร์อาจจะใช้เวลาในการเซ็ตตัวนานนะคะ
อื ม
ก็เลยใช้ความแข็งแบบกลางๆ ก็คือฉีดแล้วสวยเลย
ตรงนี้ก็แบบ รู้สึกแบบ volume ที่หายไปกลับมาเยอะมาก แล้วก็หน้าแบบดึงขึ้นเองโดยแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยแบบ มันยกขึ้นมาคุณหมอเก่งมากเลยค่ะ